วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางเพชรรัตน์ เลิศรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยผู้เสพยาเสพติด ณ ศูนย์ศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคม อำเภอโคกสำโรง วัดป่าเจริญธรรม ตำบลโคกสำโรง อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรี โดยมีนายสิทธาผู้เอี่ยม นายอำเภอโคกสำโรง เจ้าหน้าที่คุมประพฤติจังหวัดลพบุรี เจ้าหน้าที่ทหารจากมณฑลทหารบกที่ สิบสาม พร้อมด้วยปลัดอำเภอ และเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโคกสำโรง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพเนียด หัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน เทศบาลตำบลโคกสำโรง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง สิบสาม ตำบล ให้การต้อนรับในครั้งนี้ ซึ่งมีผู้เสพสารเสพติดเข้าร่วมโครงการจำนวน ห้าสิบ คน โดยมีกำหนดการบำบัดและอบรมจำนวน สิบห้า วัน เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ควบคู่ไปกับการบำบัด รักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจเข้มแข็ง สามารถเปลี่ยนทัศนคติด้วยการลด ละเลิก และไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกต่อไป
ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมของอำเภอโคกสำโรงในวันนี้ ตามที่กระทรวงมหาดไทยโดยกระทรวงการปกครอง ได้จัดทำโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัด ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และศูนย์บริการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลพบุรี มอบหมายให้ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดอำเภอโคกสำโรง
ผู้เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมตามโครงการช่วยเหลือผู้ป่วยยาเสพติดของอำเภอโคกสำโรงรุ่นที่หนึ่งในวันนี้นะคะ ก็จากการที่ท่านนายอำเภอได้นายอำเภอโคกสำโรงเนี่ยได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์และก็เป้าหมายวิธีดำเนินงานนะคะ ในห่วง สิบห้า วันของศูนย์แห่งนี้ ขอสักครู่นะคะ มันไม่ค่อยถนัดนะคะขออนุญาตค่ะ ประธานเปิดคนเดียวไม่เป็นไรนะคะ ตลอดจนการติดตามช่วยเหลือนะคะต่อเนื่องหลังจากที่เข้ารับการฟื้นฟูแล้วนะคะ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดลพบุรีขอเป็นกำลังใจให้ผู้เข้ารับการฟื้นฟูทุกท่านนะคะตลอดจนคณะวิทยากรครูพี่เลี้ยงที่ได้เสียสละหรือว่าทางสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยท่านจะเห็นว่าทุกวันนะคะจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของผู้ติดผู้เสพยาเสพติดเนี่ยนะคะแล้วก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะทำร้ายคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะพ่อทำร้ายลูกลูกทำร้ายพ่อนะคะอย่างเงี้ยทุกวันนะคะแล้วก็มีข่าวที่จะมีผู้เสียชีวิตนะคะของยาเสพติดเนี่ยกลายเป็นปัญหาคุกคามนะคะภัยใหญ่ของประเทศนะคะ เราคงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยในครอบครัวเราอีกนะคะเมื่อกี้ที่นั่งดูแอบเห็นพวกเราเอื้ออาทรนะคะเข้าเข้ามาได้วันสองวันเนี่ยพวกเราเริ่มมีความเอื้ออาทรกันแล้วนะคะจากการที่มาอยู่ร่วมกันนะคะเพราะว่าเพื่อนๆเริ่มนั่งสมาธินะคะ พระอาจารย์สอนเรื่องสมาธิแล้วเพื่อนเริ่มสะกิดว่ายังไม่ถึงเวลาเข้าสมาธินะคะก็ ห้าสิบคนที่มาอยู่ร่วมกัน สิบห้า วันนะคะคิดว่าเราคงจะมาแลกเปลี่ยนในสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวเราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับสังคมเราแล้วก็เราจะได้นำสิ่งที่เราได้เรียนรู้อบรมร่วมกันใน สิบห้า วันนี้นะคะโคกสำโรงท่านเจ้าอาวาสวัดป่าเจริญธรรมนะคะ แล้วก็ ขอให้อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือนะคะโดยเฉพาะดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะที่พวกเราชาวจังหวัดลพบุรีเนี่ยได้เคารพนับถือนะคะได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตสภาพทางสังคมอำเภอโคกสำโรงรุ่นที่หนึ่งต่อไปขอบคุณทุกท่าน
ซึ่งการบำบัดและฟื้นฟูผู้ที่เสพยาเสพติดในครั้งนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ของอำเภอโคกสำโรง ศูนย์ประชาสัมพันธ์ฝ่ายปกครองตำบลคลองเกตรายงาน